สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พามาปลูกหญ้าขนเพื่อเลี้ยงวัวนะครับ อันนี้ผมขุดลอกเป็นแผ่นนะครับ พี่น้องครับ ผมเอาเสียมแซะเป็นแผ่นนะครับ แล้วผมก็ยกมานะครับ ให้มันติดรากนะครับ ผมยกมาโปะเลยนะครับ นะครับ ช่วงนี้พอมีฝนโปรยปลายนะครับ หนักบ้างเบาบ้างนะครับหญ้าขนก็ไม่ตายนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ เดี๋ยวเขาก็เลื้อยนะครับ นี่ครับ เช้านี้ก็ได้หลายแผ่นหลายจุดนะครับ เดี๋ยวเขาก็เลื้อยขยายเองนะครับ พี่น้อง เอาไว้เลี้ยงวัวนะครับ วัวควายจะถูกจะแพงนะครับ เขาก็จำเป็นนะครับสำหรับคนไทยเรานะครับ อดทนไว้นิดนึงนะครับ อย่างน้อยเราเดือดร้อนนะครับ เงิน 4-5 พันหมื่นนะครับ เราก็ขายวัวได้นะครับ มีวัวดีกว่าโฉนดนะครับ วัวหาเงินได้ภายในไม่เกิน 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนะครับ ขายได้นะครับ ถูกแพงก็ตกลงกันนะครับ แต่มีโฉนดที่ดินนะครับ วิ่งหาใครเขาก็ไม่เชื่อใจนะครับ พี่น้อง เชื่อผมนะครับ ประสบการณ์ชีวิตนะครับ มุมภาพไม่สวยหรูนะครับ ตัดต่อไม่เป็นนะครับ ดูเอาสาระแล้วกันนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ หญ้าขนเป็นหญ้าที่ทนที่สุดนะครับ ดีที่สุดนะครับ ทำไมผมถึงว่าทนนะครับ เขาดีกว่ากินนี่ ดีกว่าเนเปีย ดีกว่าหญ้าแพงโกล่านะครับ ดีกว่าหญ้าไนท์นะครับ หญ้าไนท์เนี่ยพอนะหญ้าไนท์แพงโกล่า เนเปียหรือโรซี่นะครับ พอหน้าแล้งเราไม่รดน้ำนะครับ เขาก็จะเหี่ยวแห้งนะครับ เขาก็จะเก็บใบนะครับ วัวไม่มีอะไรแทะเล็มนะครับ สู้หญ้าขนไม่ได้นะครับ หญ้าขนเนี่ยมีแต่ยืดมีแต่ขยายอย่างเดียวนะครับ ปลูกไปเยอะๆนะครับ พี่น้อง หญ้าคือทองคำบนดินนะครับ ทำเกษตรต้องมีปุ๋ยนะครับหญ้าก็คือปุ๋ยนะครับ มีหญ้ามากก็คือมีปุ๋ยมากนะครับ เลี้ยงวัว เลี้ยงปลาก็ใช้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ ปลูกต้นไม้ก็ใช้ปุ๋ยนะครับ ต้นไม้บางชนิดก็เอามาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้นะครับ เช่นชมพู่นะครับ ตกมาปลาก็กินนะครับ พวกหมูพวกอะไรก็กินนะครับ ไก่ก็กินนะครับ พี่น้องครับอดทนไว้นะครับ มาปลูกหญ้ากันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ